ค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ไฟค่ะ
ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่ไฟ
วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่งานมหกรรมสัตว์เลี้ยงครั้งที่สิบค่ะ
ใช่แล้วซึ่ง
งานนี้จัดที่ไหนคะ
ใช่จัดที่จัดณสวนสามพรานนะคะ โรงแรมโรสการ์เด้นริเวอร์ไซด์ค่ะ จังหวัดนครปฐม
ค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะ ก็จะมีกิจกรรมของสัตว์เลี้ยงต่างๆมากมายเลยค่ะ อาทิเช่น
ใช่
แมว หมา นก
ใช่
ไก่ฟ้า อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
หมูเห็ดเป็ดไก่อะไรประมาณนี้ <laughs> อ้าวเหรอ
ไม่มีเห็ดไม่มีเห็ดไม่ใช่สัตว์
<laughs> เห็นไม่ใช่สัตว์ <laughs> งั้นเราไม่รอช้าละ
เห็ดไม่ใช่สัตว์อย่ามั่ว อ่ะ เราเข้าไปดูงานกันเลยดีกว่าค่ะ
เข้าไปชมกันในงานดีกว่า
It's hard to say that I'd rather stay awake when I'm asleep, 'cause everything is never as it seems. 'Cause I get a thousand hugs from ten thousand.
ค่ะเมื่อกี้นะคะก็เป็นการแสดงของคุณข้าวหลามตัดนะคะ สุนัขทรงเลี้ยงจากวังไกลกังวลนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการแสดงของ
ต่อไปจะเป็นการแสดงของคุณอามิงโก้ค่ะ เป็นสุนัขทรงเลี้ยงจากวังสุโขทัยค่ะ
โอ้
แล้วก็ครอบครอบครอบครัวของคุณอามิงโก้ก็เอามาโชว์ด้วย
ใช่ ไปดูกันนะคะ
The planet Earth turns slowly. It's hard to say that I'd rather stay awake when I'm asleep, 'cause everything is never as it seems. Leave my door open just a crack. Please take me away from here, 'cause I feel like such an insomniac. Please take me away from here. Why do I tire of counting sheep? Please take me away from here, when I'm far too tired to fall asleep.
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคะปุ้ย
อ่าตรงนี้มาอยู่ตรงโซนอ่ากิจกรรมการขี่ม้านะ
ขี่ม้า
เอาใหม่ดิ
อ่า
ค่ะ ค่ะ ม้าฟอกของเรานะคะทำการโดดแล้วนะคะ ขี่โดยจ่าสมเกียรติแสงทองนะคะ แล้วก็ตามด้วยจะเข้ามานั่งที่โซฟาของเราได้นะคะ
พี่โชคค่ะ พี่โชค
ค่ะก็รวมถึงท่านผู้ที่เดินจากไปลำดับมานะคะซึ่งการแสดงชุดต่อไป
อยากมาใกล้ด้วยอ่ะ
มันชอบปุ้ยแล้วล่ะ
สงสัยผมจะทำสี
I'd rather stay awake when I'm asleep, 'cause everything is never as it seems.
นีโม่ค่ะ เอ่อโซนกรมประมงนะคะ
มีค่ะ ก็จะมีปลาสวยงามเยอะแยะมากมาย มีทั้งปลาที่ได้รางวัลด้วย เอามาโชว์
ใช่ นี่คือปลาทองนะคะ ข้างหลังคือปลาทอง
ตัวนี้น่ารักมาก
หัวโตมาก
หน้าเหมือนแมวเลย
<laughs> อันนี้ก็ดุอันนี้ก็ดุน่าดุ ดูดูมันมอง
มองมองนั้นรักษางูหัวใหญ่มาก
หัวโตมากเลยหนู
ใส่หมวกหรือเปล่า ก็ หัวเห็ด
นี่มาเล่นกับหนูกัน
น้องสุนัขของกรมการสัตว์ทหารบกนะคะ
แต่ไม่ใช่มันเป็นกระจกสะท้อน
ใกล้ถึงเวลา
กำลังจูบกันเลย
For all the years that I've known you, baby, I can figure out the reason why lately you've been acting so cold. Didn't you say
ตอนนี้ก็จะเป็นการโชว์สุนัขของทหาร
there's a promise you ใช่
ตอนนี้กำลังเดินโชว์อยู่
เขาออกมาเตรียมตัวเฉย
นี่ไงเนี่ย
ไม่โชว์แล้วใช่ไหม
เออ
ในการผูกเชือกตามคำสั่งนะครับ
นี่หุ่นนั่นก็มาเว้ย
หลังจากที่สุนัขได้ค้นหา So long. I wanna know. I'm sick and tired of a silly game. Don't think that I'm the only one here to blame. It's not me who's been going round slamming doors. That's when you turned and said to me, I don't care, babe, who's right or wrong. I just don't love you no more. Rain outside my window pouring down. What now? You're gone, my fault, I'm sorry. Feeling like a fool cause I let you down. Now it's
และจุดนี้คือจุดอะไรคะพี่ไฟ
เป็นดงดอกกล้วยไม้ค่ะ
ดงเลยเรียกว่าดงเลยใช่ไหมใช่แต่
ใช่เพราะมันมีดอกกล้วยไม้หลายแบบ
ดงเยอะ เยอะมากหลายสายพันธุ์ใช่หลายสายพันธุ์
เขาเรียกว่าอะไรเออสายพันธุ์
ข้างบน
Really is goodbye. You made it clear when you said I just don't love you no more. I know that I made a few mistakes.
นี่ก็เหมือนกันเนี่ยสีมันเหมือน
สีเหมือนเขียวแล้ว
สีมันเห็นแล้วแต่ไม่ใช่นะคะ ดอกยังแข็งอยู่เลย เราก็อยู่ที่กันที่ชมรมเพาะพันธุ์กระต่ายนะคะ มีการประกวดกระต่ายด้วย ซึ่งประกวดเป็นครั้งที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกระต่ายกันนะคะ ว่าน่ารักแค่ไหน ไปเลยค่ะ <laughs> ตัวนู้นเขาตัด
I just don't love you no more. Rain outside my window pouring down. What now? You're gone, my fault, I'm sorry. Feeling like a fool cause I let you down.
ของ
Now it's too late to turn it around. I'm sorry for the tears I made you cry. I guess this time it really is goodbye. You made it clear when you said I just
ค่ะ สุดท้ายนี้ นะคะเราก็ขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนนะคะ ที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะมีใครบ้าง
ได้แก่ กรมปศุสัตว์ค่ะ
อ่า
แล้วก็ กรมประมง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ
ค่ะ แล้วก็มี องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชินูปถัมภ์ด้วย แล้วก็ทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนด้วยค่ะ
ใช่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ค่ะ ก็ถ้าสมเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจนะคะ ก็สามารถมากันได้ที่สวนสามพราน
ใช่
ที่โรงแรมอะไรนะ
โรงแรมโรสการ์เด้นริเวอร์ไซด์จังหวัดนครปฐม
ค่ะ ซึ่งงานนี้จะจัดตั้งแต่วันที่
วันนี้วันแรกวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะคะ
ค่ะ
ใครที่ชอบสัตว์เลี้ยงก็มาชมกันได้
ค่ะ วันนี้ก็ไปดีกว่าเนาะ
โอเค บ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย
You cry. I guess this time it really is goodbye. You made it clear when you said I just don't love you no more. Rain outside my window pouring down. What now? You're gone, my fault, I'm sorry. Feeling like a fool 'cause I let you down. Now it's too late to turn it around. I'm sorry for the tears I made you cry.